การเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้น ครั้งใดก็ตามที่มาถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมอันเป็นวันแรงงานนะครับ ก็จะมีเสียงเรียกร้องจากบรรดาสมาพันธ์แรงงานของส่วนต่างๆกันด้วยบอกว่าอยากให้มีการปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับ แล้วปีนี้เขาอยากจะปรับขึ้นจาก สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวันนี้เนี่ยไปเป็นเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โดยที่ล่าสุดนะครับทางด้านของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยหรือว่าคสรทและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าสรสครับ อันนี้เรียกร้องให้มีการปรับขึ้นนะครับจาก สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ปรับขึ้นไปเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทด้วยกันนะครับ ก็คือขึ้นเป็นประมาณสักเกือบเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ในครั้งนี้นะครับ โดยที่บอกว่าขอให้ราคานี้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่าจ้างตรงนี้เนี่ย ค่าตั้งขั้นต่ำเนี่ย valid สำหรับทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบและนอกระบบกันด้วย จากสาเหตุที่ว่าปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าแรงงานนั้นเจอปัญหาหนักมากๆ ตั้งแต่การแพร่ระบาดนะครับรวมของโควิด สิบเก้า สอง ปีที่ผ่านมารวมถึงเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ขึ้นแรงกันด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบสอง ฐานคำนวณนะครับของสมาพันธ์ทั้งสองเขามองว่าจากอะไรกันบ้าง เขาบอกคิดจากเริ่มต้นเลยความจำเป็นในการดำรงชีวิตของแรงงานนั้นประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายซึ่งเยอะมากครับ อาหารค่าเดินทางค่าน้ำประปาสาธารณูปโภคค่าเช่าบ้านค่าโทรศัพท์นะครับโดยที่เป็นการสำรวจมาจากแรงงานทั้งหมด สามพัน คนด้วยกันนะครับและพบว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยแรงงานแต่ละคนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองจุดเก้าสอง บาทต่อเดือนนะครับนอกจากนี้อันนี้เป็นก้อนที่เห็นที่ต้องใช้ประจำวัน แรงงานเหล่านี้ยังมีหนี้นะครับเฉลี่ยเนี่ย สองแสน บาทต่อครัวเรือนกันด้วยก็เพิ่มขึ้นไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกันกับปีที่แล้วสูงสุดเลยในรอบ สิบสี่ ปีด้วยนะครับแน่นอนว่าพอมีข้อเรียกร้องแบบนี้ไปดูกันบ้างว่าทางด้านของนายจ้างนะครับผู้ประกอบการเขามองว่าอย่างไรกันบ้างโดยสภาองค์กรนายจ้างแห่งชาติอันนี้พร้อมด้วยสมาคมนายจ้างอีก สี่สิบห้าสิบ สมาคมออกโรงในการคัดค้านนะครับที่บอกว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทไม่เห็นด้วยในการที่จะปรับขึ้นตอนนี้นายจ้างมองนะครับบอกว่าการกระโดดนะครับค่าแรงขั้นต่ำจาก สามร้อยสิบสาม บาท สามร้อยสามสิบหก บาทแบบนี้นะครับ <coughs> ไป สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทคือปรับขึ้นเกือบจะครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงเกินไปนอกจากนี้ภาคธุรกิจเองปัจจุบันพบกับเรื่องของต้นทุนพลังงานสาธารณูปโภคต่างๆรวมถึงโภคภัณฑ์เยอะเกินกว่าที่จะเพิ่มค่าแรงไหวนะครับภาคธุรกิจเองนะครับหลายส่วนเองตอนนี้ได้เริ่มต้นมีการส่งผ่านต้นทุนไปยังผู้บริโภคกันแล้วด้วยทีนี้คำถามคือและดุลยภาพที่เหมาะสมนะครับจากทั้งลูกจ้างนายจ้างเองมองว่าที่สุดแล้วจุดไหนน่าจะเป็นจุดดุลยภาพที่ลงตัว ที ดี ไอ ครับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับ <coughs> พูดถึงสูตรบอกแบบนี้เอาสองตัวแปรมาคำนวณกันสิ จี ดี พี ประมาณการปีนี้ติ้งต่างว่าขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินเฟ้อนะครับ <coughs> มีการปรับตัวสูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการขยับขึ้นเพื่อให้แรงงานสามารถอยู่ได้ก็ควรจะปรับเพิ่มที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวค่าแรงกันด้วยแต่ว่านอกจากนี้ที่บอกว่าอัตราเดียวกันทั่วประเทศนั้นไม่เห็นด้วยควรจะมีการผันแปรไปตามแต่ละพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่นั้นจะมีค่าครองชีพที่ไม่เท่ากันนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับรัฐเองนะครับควรจะให้ความช่วยเหลือผ่านมาตรการใส่เงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับควรจะให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจในการพาแรงงานเข้มข้นเข้าไปปรับโครงสร้างกันด้วยโดยการใช้เทคโนโลยีกันมากขึ้นนะครับทีนี้ทางด้านของอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และที่ปรึกษานะครับของประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเพิ่มตามข้อเรียกร้องนะครับสามร้อยสามสิบเอ็ดเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสองอันนี้เป็นเรื่องที่ยากแน่ๆนะครับให้ผลเชิงลบต่อภาคธุรกิจแน่นอน ทีนี้อีกท่านหนึ่งกันบ้างคุณนฤทธิ์สถาผลเดชาหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี คือ ที ที บี Analytics นะครับบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีความน่าวิตกครับเพราะถ้าปรับเพิ่มขึ้นนั่นก็มีความหมายว่า wage ค่าแรงขึ้นนะครับ wage ก็คือแรงงานนั้นเป็นต้นทุนอยู่แล้วดังนั้นมันก็จะผลักดันไปให้ราคาสินค้าสูงขึ้นที่สุดก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันมาหลายครั้งละ WagePriceSpiral ก็คือเกลียวแล้วครับต่างฝ่ายต่างบวกขึ้นบวกขึ้นกลายเป็นไก่กับไข่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่าแรงสูงต้นทุนสูงราคาสินค้าแพงค่าราคาสินค้าแพงแรงงานก็ต้องสูงขึ้นดังนั้นที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ลำบากมากเพราะฉะนั้นต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสมอันนี้คุณนฤทธิ์บอกแบบนี้นะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี เองบางครั้งในเรื่องการส่งผ่านต้นทุนไปให้ผู้บริโภคเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี เองมีเรื่องของอัตราต่อรองค่อนข้างน้อยดังนั้นสถานการณ์แบบนี้จะทำให้เปราะบางต่อการประกอบการกันด้วยโดยเฉพาะยิ่งถามว่าทำไมต้องเป็น เอส เอ็ม อี เพราะ เอส เอ็ม อี มีการจ้างงานสูงถึงสิบสองล้านคนด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เกิดปัญหาแล้วก็ก็จะพบปัญหากันได้บอกว่ามองย้อนกลับไปดูครับสมัยที่เรามีการขึ้นค่าแรงเป็นสามร้อยบาทนะครับก็คือปีห้าห้าปีห้าหกที่มีการปรับค่าแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยณเวลานั้นความสามารถในการแข่งขัน เอส เอ็ม อี ไทยลดลงเลยอันนี้คุณนฤทธิ์เขาว่าแบบนี้ อีกทางออกหนึ่งครับถูกนำเสนอโดยอาจารย์สมประวิณมันประเสริฐรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์อาจารย์สมประวิณบอกว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นตอนนี้เป็นปัญหาจากฝั่งอุปทานนะครับคือราคาพลังงานแล้วก็ราคาอาหารเนี่ยสูงขึ้นครัวเรือนที่มีรายได้น้อยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเป็นสัดส่วนสำหรับพลังงานกับอาหารเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอาจารย์สมประวิณบอกว่าการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ได้สองส่วนครับหนึ่งลดรายจ่ายเช่นการใช้นโยบายอุดหนุนราคาพลังงานและควบคุมราคาสินค้าจำเป็นนะครับซึ่งทีนี้มีข้อจำกัดในเชิงงบประมาณละสองการเพิ่มรายได้ครับเช่นการเพิ่มค่าแรงนะครับซึ่งแนวทางนี้แน่นอนหลายคนบอกว่าเดี๋ยวก็จะนำไปสู่ WagePriceSpiral โดยส่วนตัวดรสมประวิณบอกว่าการเพิ่มรายได้ผ่านการอุดหนุนน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับแนวทางนี้ปรับขึ้นค่าแรงนะครับทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าให้เพิ่มรายได้วิธีหนึ่งคือการที่ภาครัฐเนี่ยใช้งบประมาณนี่แหละครับในการที่จะสมทบจ่ายเพิ่มให้กับแรงงานกล่าวคือนายจ้างเพิ่มบางส่วนรัฐโคเพคือจ่ายร่วมกันเพิ่มบางส่วนกันด้วยโดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นการลดภาระที่จะ ส่งผ่านนะครับต้นทุนไปให้กับผู้ประกอบการเสียทั้งหมดดังนั้นก็เลยมองแบบนี้ว่าโคเพถ้าเพิ่ม ไม่ใช่ผลักภาระให้กับผู้ประกอบการหมดแต่ให้ภาครัฐเข้ามาอุดหนุนในการที่ทำให้แรงงานนั้นอยู่ได้ด้วยอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องของนะครับเรื่องของค่าอัตราค่าแรงงานท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ลำบากแบบนี้ด้วยแหละครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ